สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทายไพ่ชาวราศีพิจิก ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม Khun Me Ong เปิดไพ่ทั้งหมด 20 ใบนะคะ 2 สำรับ ก็มีไพ่ที่เหมือนกันก็คือ The Moon ก็ตั้งตรง 1 ใบแล้วก็อีกใบหนึ่งก็กลับหัว ก็ในเดือนนี้ก็จะเน้นทางด้านความรู้สึกที่วิตกกังวล หรือว่าเหนื่อย ก็จะวิตกมากนะคะ ชาวพิจิกในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็อาจจะต้องการกำลังใจอย่างมาก ชาวพิจิกก็จะผ่านความทุกข์ยากขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ มีความมุ่งมั่น ตอนนี้ก็จะเริ่มมีรางวัลมาให้กับคนที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็อดทน ก็จะเริ่มหายใจคล่องขึ้นนะคะ แล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ชาวพิจิกก็รออีกนิดนึงนะคะ ขอให้สบายใจ แล้วก็อย่าวิตกกังวลมาก ไพ่สรุปใบสุดท้ายก็คือไพ่อัศวินถือเหรียญ แต่ว่ากลับหัว ปกติถือเหรียญนี่ก็จะเป็นการเงินก็จะค่อนข้างนิ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเริ่มมีรายได้ หรือว่ารายได้พิเศษเข้ามาแล้วนะคะ ท่านที่มีปัญหาความทุกข์ใจในเกี่ยวกับวิตกกังวลในเรื่องหน้าที่การงานหรือครอบครัว ต่อเนื่องมาเรื่อยๆตั้งแต่เดือนที่แล้ว ตอนนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้น ก็อดทนสักระยะ มาดูไพ่ตัวตนของชาวราศีพิจิกนะคะ ก็เปิดมาได้ไพ่1คทา ก็การงานก็จะเริ่มก้าวหน้านะคะ แล้วก็มีการขยับขยายหางานใหม่ งานที่ทำปัจจุบันก็จะดี มีผู้ใหญ่มองเห็นถึงความสำคัญความอดทนของเรา แล้วก็งานท่านที่แบบว่าทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น คืออาจจะมีติดขัดอยู่บ้าง แต่มันจะค่อยๆก้าวหน้านะคะ อาจจะมีผลอยู่กับเศรษฐกิจปัจจุบันด้วยทำให้การงานนิ่งไป งานก็อาจจะหนักมากขึ้น ความรับผิดชอบก็มากขึ้นนะคะ แต่เดือนนี้ชาวพิจิกก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลือ ท่านก็อาจจะได้เจอเส้นทางที่จะทำธุรกิจใหม่ๆ มีคนแนะนำ มีหนทางที่สร้างรายได้มากขึ้น ท่านก็จะเริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก โดยเฉพาะท่านที่ทำงานหลายๆอย่างเนี่ย ก็จะขยับตัวได้ดีขึ้น ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านพวกสื่อสารมวลชน พวกดิจิทัลนี่ก็จะได้ผลดี หรือว่าเป็นนักร้องนักแสดงอาชีพออนไลน์ ก็จะมีความก้าวหน้า มาเรื่องการงานนะคะเดือนนี้ก็จะต้องยอมรับว่าจะเหนื่อยมากๆหน่อยนะคะ แต่ก็ให้อดทนไปนะคะเพราะว่าเริ่มที่จะดีขึ้นมาแล้ว มีผลงานออกมาแล้วคนก็เริ่มเห็น ท่านอาจจะหางานใหม่แล้วก็มีรู้ทางแล้วก็มีคนชักจูง ให้ไปทำงานที่อื่น งานก็จะมีปัญหาเยอะอยู่นะคะในเดือนนี้ทั้งกับเพื่อนลูกค้าหรือหัวหน้างาน ชาวพิจิกก็ได้ไพ่หนึ่งคทาก็จะเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นในงานที่รับผิดชอบ ท่านอาจวิตกกังวลมองไม่เห็นความก้าวหน้านะคะแต่ว่างานในเดือนนี้ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป เอาเฉพาะเดือนนี้ก็แล้วกันคือท่านก็จะดีขึ้น มีคนมาคอยช่วยเหลือ การเงินโชคลาภชาวพิจิกก็จะมีงานที่ทำมากขึ้น ก็จะมีอาจจะมีงานที่เป็นงานประจำหรือว่างาน มีช่องทางใหม่ที่ท่านทำอยู่เนี่ย ก็จะเริ่ม ทำงานได้ดีมากขึ้นคือว่าเริ่มขยับขยายงานได้มากขึ้น ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะจากที่ว่าตึงๆแล้วก็ท่านก็ยังมีไพ่หนึ่งเหรียญท่านก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภไม่ว่าจะเป็นเงิน หรือว่าการถูกรางวัลการขึ้นเงินเดือน ก็ถือว่ามีโชคด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เดือนนี้ท่านก็จะต้องโชคดีนะคะคือจะได้ไปทำบุญมากขึ้น ท่านก็อาจจะมีการใช้จ่ายไปในด้านนี้ การเดินทางไปทำบุญ เดินทางไปต่างจังหวัดมันก็จะทำให้ท่านเนี่ยมีความสุขทางใจมากขึ้นนะคะมีกำลังใจ แล้วก็ทำงานต่อสู้ไปได้มากขึ้น แล้วก็ ไพ่หนึ่งเหรียญที่เปิดขึ้นมาในดวงของท่านเนี่ย ท่านมีโชคนี่ก็จะมากน้อยต่างไปตามดวงของแต่ละท่าน แต่ว่าก็ถือว่ามีโชคนะคะ ถ้าโชคด้านงานก็อาจจะได้งานมากขึ้น แต่ก็มีรายจ่ายมากขึ้นไปด้วยนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องรถลาหรือว่าบ้าน หรือว่าที่ทำงาน การซื้อของเสื้อผ้าเสริมความงาม ของใช้ฟุ่มเฟือยค่าเดินทางที่เพิ่มขึ้น รถยานพาหนะ ครอบครัวความรักชาวพิจิกก็อาจจะมีเวลาให้ครอบครัวน้อยลง หรือว่าจะต้องย้ายบ้านย้ายที่ทำงานไปไกลบ้าน ในด้านความรักคนโสดก็อาจจะมีคนมาชอบมาแอบมอง หรือว่ารวมไปถึงมี พ่อม่ายแม่ม่ายมาชอบด้วยนะคะ สุขภาพก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความวิตกกังวลนะคะ ได้ไพ่สรุปใบสุดท้ายอัศวินถือเหรียญกลับหัว การเงินก็จะเริ่มดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ก็อดทนอีกนิดเดียว รางวัลแห่งความมุ่งมั่น และความอดทนของท่านเนี่ยก็จะ ใกล้จะได้รับแล้วค่ะ ขอสรุปชาวพิจิกนะคะ ก็งานเยอะรับผิดชอบมากขึ้น มีความก้าวหน้าในงาน อาชีพที่สองหรือว่ามีอาชีพใหม่ก็จะเริ่มไปได้ดี มีคนมาคอยช่วยเหลือทางด้านการงาน แล้วก็ด้านครอบครัวด้วย เดือนนี้ก็อดทนอีกนิดเดียวเท่านั้นก็จะค่อยๆดีขึ้นมาแล้วนะคะ ท่านก็อย่าวิตกกังวลมากจนเกินไปจะทำให้ป่วยไข้ ด้านการเงินก็ มันงานดีขึ้นก็จะเริ่มมีรายได้เข้ามา แต่ว่ามันก็รายจ่ายมันก็ยังมีอยู่ มีภาระจะต้องใช้จ่าย หนี้สินก็ยังมีอยู่ แต่ว่า ก็ได้เงินมาแล้วก็จ่ายไป ก็ยังไม่ติดลบ ซื้อของเข้าบ้าน ซ่อมบ้าน ก็เป็นรายจ่ายทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องการเดินทางรถเสีย ทั้งของตัวท่านเองแล้วก็ญาติด้วย ได้ไปทำบุญมากในเดือนนี้ไปไหว้พระ ได้เดินทางท่องเที่ยว อาจจะพบผู้คนที่จะช่วยเหลือท่านได้ หรือหาลู่ทางให้ท่านได้ทำธุรกิจได้มีรายได้มากขึ้น ญาติผู้ใหญ่ ก็อาจจะเจ็บป่วย แล้วก็ระวังอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กน้อยนะคะ อาจจะมีการย้ายบ้าน ความรักก็มีคนที่น่าสนใจมาชอบ คือเป็นผู้ที่มีลักษณะดีนะคะ คนที่มาชอบเรา ส่วนผู้ที่มีครอบครัวแล้วก็อาจจะห่างบ้านนะคะ แล้วก็ถ้ามีบุตรหลานบริวารก็อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือว่าเปลี่ยนสถานศึกษา มีลาภได้โชค ถูกรางวัล การเสริมดวงก็ให้ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ จบแล้วนะคะ ชาวพิจิก ขอขอบคุณที่กรุณาฟังคลิปจนจบ หวังว่าท่านจะมีความสุขและก็โชคดีในเดือนกรกฎาคมนี้ ขอให้ชาวพิจิกทุกท่าน เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ